ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวพร้อมปล่อยนักเตะทั้ง 6 รายช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อปรับปรุงทีมครั้งใหญ่ นายตีมินสื่อลูกหนังชื่อดังตีข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมปล่อยนักเตะ 6 รายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าปีศาจแดงภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากจะไม่ได้มีผลงานที่ย่ำแย่อะไรมากในฤดูกาลนี้ คว้าแชมป์ไปแล้ว 1 รายการนั่นก็คือลีกคัพและตามทฤษฎียังมีลุ้นอีก 3 รายการประกอบด้วย FA คัพพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีกอย่างไรก็ตามการพ่ายแพ้ลิเวอร์พูล 0-7 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทำให้เทนฮากมองถึงการปรับปรุงทีมเพื่อไล่ล่าความสำเร็จในระยะยาวซึ่งการจะเสริมทัพได้นั้นก็ต้องปล่อยนักเตะบางรายออกไปก่อนทั้งนี้ 6 นักเตะที่อยู่ในข่ายจะถูกปล่อยออกจากทีมประกอบด้วย แฮร์รี่แม็กไกวร์ อองโตนี่มาซิยาน สกอตแม็กโทมิเน เอริกไบยี่ปัจจุบันถูกปล่อยให้มากาเซยืมตัว อเล็กเตเลสปัจจุบันถูกปล่อยให้เซบีย่ายืมตัว และดีนเฮนเดอร์สันปัจจุบันถูกปล่อยให้ฟอเรสต์ยืมตัวนั่นเอง